แต่ยังมีประเด็นที่หลายคนมองข้ามไปวันนี้สภาพอากาศของประเทศไทยได้เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว เช้าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ลมหนาวอ่อนๆได้เริ่มพัดเข้ามาปกคลุมทั่วประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยตอนบนที่มีอากาศเย็นลงอย่างชัดเจน ส่วนทางด้านภาคใต้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเป็นช่วงๆ พร้อมกับคลื่นลมที่แรงและทะเลที่มีความสูงมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรระวังโดยเฉพาะสำหรับบุคคลที่เดินทางทางทะเลหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งในพื้นที่ชายฝั่งทะเล ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง รวมทั้งภาคตะวันออกจะได้สัมผัสอากาศเย็นในตอนเช้า โดยบริเวณที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือบริเวณที่มีความกดอากาศสูงจากจีนแผ่กระจายเข้าไปครอบคลุมพื้นที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่เหล่านี้ควรดูแลสุขภาพ ให้ดีหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักหรืออยู่ในที่อับชื้นเป็นเวลานานเพื่อป้องกันโรคที่เกิดจากอากาศเปลี่ยนแปลง ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในจุดที่อยู่ใกล้ทะเลขณะเดียวกันคลื่นในบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันก็เพิ่มระดับสูงขึ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร และอาจสูงกว่า สอง เมตร ในบางพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง ซึ่งเป็นผลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาปกคลุมพื้นที่ทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามันการเดินเรือในบริเวณนี้ควรระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเพื่อลดความเสี่ยงจากคลื่นลมแรงและสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย สำหรับรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาคมีดังนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยและสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา ทั้งนี้ยอดดอยจะหนาวสุดถึงหนาวจัดที่อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศในตอนเช้าจะเย็นและมีลมแรง โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดนั้นอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยอดภูบางแห่งจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กม.ชั่วโมง ภาคกลางอากาศจะเย็นในช่วงเช้า โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดราว สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และในเขตที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก คาดว่ามีฝนฟ้าคะนองในร้อยละสามสิบของพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กม.ชั่วโมงแม้ในเขตนี้คลื่นทะเลก็สูงถึง หนึ่งถึงสอง เมตร โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง ฝั่งตะวันตกของภาคใต้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ โดยรวมในพื้นที่และบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลลมพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กม.ชั่วโมงเช่นเดียวกันในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สอง เมตร เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสภาพอากาศจะเป็นเมฆบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กม.ชั่วโมง ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ควรระวังและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงของอากาศที่อาจเกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่ของประเทศไทย แต่คุณเชื่อไหมว่าบางคนยังมองข้ามความสำคัญของการปรับตัวในช่วงฤดูหนาวนี้ แล้วคุณคิดเห็นอย่างไรกับการเตรียมตัวรับมืออากาศหนาวที่จะมาถึง คอมเมนต์ของคุณเป็นสิ่งสำคัญในการเสริมความรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ